มาลุยกับ G Beat กันครับ
ลุยกันกับโค้ก อืมเปื้อน
อู้อู้อู้เกินเกินเกินน้องเกินเกินไปเกินไปเกินไป
อู้อู้
โอ้
โอ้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 มันยิงจากไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮียเปิดเปิดโล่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 
เฮ้ย
อุ้ยเฮียเฮียเฮียมันยิงทะลุโล่ what the fuck
Unwrap this! We're at the end of this game show event.
อ้าว
What a spectacle!
Just what the doctor ordered, another vault.
นี่ไง
Stop! The tough shells don't stop. That's a deposit.
อ้าว อ๋อผมผมไม่ได้เอาฮิวมา ไปแล้ว
We've reached the end of this game.